สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวในครั้งนี้เกิดขึ้นในกรุงโตเกียว ทางตอนกลางของที่ราบคันโต เขตชิโยดะมีสถานที่แห่งหนึ่งชื่อว่า ย่านอากิฮาบาระ โดยตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นต้นมา จากศูนย์กลางที่สถานีรถไฟอากิฮาบาระ ก็เริ่มมีร้านค้าน้อยใหญ่ผุดขึ้นโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านสินค้าอนิเมะ ร้านขายโมเดลของเล่น และเมดคาเฟ่ต่างๆเป็นต้น จนกลายเป็นสถานที่ที่ต้องแวะเมื่อมาถึงโตเกียว ขณะเดียวกันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ร้านแคะหูได้เริ่มกลายเป็นที่นิยมในญี่ปุ่น การแคะหูถือเป็นทำความสะอาดอย่างหนึ่ง โดยปกติข้างในหูของคนเราจะมีสารคัดหลั่งที่ช่วยป้องกันช่องหูอยู่ นั่นก็คือขี้หู ซึ่งทางการแพทย์เรียกว่าซีรูเมน โดยทั่วไปแล้วมันจะหลุดล่อนไปเองตามธรรมชาติ ในเวลาที่เราเคี้ยวอาหารหรือพูดคุยเป็นต้น แต่ถ้าหากมีการเกาะรวมกันมากเกินไป ก็จะกระทบต่อการได้ยิน จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดอย่างต่อเนื่อง ร้านแคะหูจึงเปิดให้บริการด้านนี้ ในย่านอากิฮาบาระมีร้านแคะหูสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ไม่น้อย โดยพนักงานส่วนใหญ่มักเป็นสาวน้อยหน้าตาน่ารัก ส่วนเธอจะสวมชุดยูกาตะคอยต้อนรับลูกค้าทุกคน ยูกาตะเป็นชุดประจำชาติญี่ปุ่นอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อเทียบกับชุดกิโมโนทั่วไป ยูกาตะจะเบาสบายกว่ามาก เมื่อมาถึงร้านแคะหู ลูกค้าจะถูกพาไปยังห้องเล็กๆ ที่ปูด้วยเสื่อทาทามิ พนักงานที่สวมชุดยูกาตะจะนั่งคุกเข่าลง ให้ลูกค้านอนตะแคงบนเสื่อทาทามิ วางศีรษะหนุนบนตัก จากนั้นพวกเธอจะเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทั้งหมด ก่อนจะให้บริการแคะหูแก่ลูกค้า ร้านรูปแบบนี้บางส่วน นอกจากจะให้บริการแคะหูพื้นฐานทั่วไปแล้ว พนักงานก็ยังจะช่วยนวดไหล่ คอและมือให้เป็นพิเศษอีกด้วย ซึ่งตลอดการให้บริการลูกค้าจะพูดคุยกับพนักงานเพื่อระบายความเครียดออกมา ตัวเอกของเราในวันนี้คือ เอจิริมิโฮะ เธอเกิดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ขณะอายุได้ สิบเก้า ปี มิโฮะก็เริ่มมาทำงานที่ร้านแคะหูในย่านอากิฮาบาระ ในเดือนมกราคมปี สองพันแปด หลังจากฝึกฝนเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว มิโฮะก็เริ่มให้บริการลูกค้า ด้วยความหัวไวทำให้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เธอจึงสามารถแคะหูได้อย่างชำนาญ ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีฝีมือ โดยมิโฮะจะปรับน้ำหนักมือให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละแบบ ไม่เพียงเท่านั้น ระหว่างให้บริการ เธอจะตั้งใจฟังสิ่งที่ลูกค้าพูด และสนทนาโต้ตอบกับพวกเขาอย่างกระตือรือร้น จนได้กระแสตอบรับที่ดี จากบรรดาผู้ใช้บริการหลายราย และกลายมาเป็นลูกค้าประจำของเธอ ขณะทำงานในร้าน มิโฮะไม่ได้ใช้ชื่อจริง แต่ใช้นามแฝงว่ามารินะ มิโฮะอาจจะไม่ใช่สาวสวย perfect แต่ในฐานะพนักงานแคะหู เธอก็ได้รับความนิยมอย่างสูง มิโฮะจะแต่งหน้าอ่อนๆ สไตล์สดใสน่ารัก ผ่านไปไม่นาน เธอก็กลายเป็นพนักงานเรตติ้งดีที่สุดของร้าน จนรายได้ต่อเดือนสูงสุดตกอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่น เยน หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ซึ่งสำหรับคนที่จบมัธยมศึกษาตอนปลายแล้ว รายได้ก้อนนี้ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้เธอจึงเคยถูกสถานีโทรทัศน์ เชิญให้ไปเป็นแขกรับเชิญเพื่อแนะนำงานแคะหูของตัวเองโดยเฉพาะอีกด้วย ครั้งหนึ่ง ขณะที่เล่นอินเทอร์เน็ต ฮายาชิโคจิ ผู้ชายวัย สี่สิบ ปีคนนี้ก็พบว่าที่ย่านอากิฮาบาระ มีร้านแคะหูที่รีวิวไม่เลวอยู่ จึงตัดสินใจลองมาใช้บริการดู ในตอนนั้นเขาจองคิวร้านโดยใช้นามแฝงว่าคิชิกาวะ บ้านของฮายาชิอยู่ที่เมืองชิบะ ซึ่งอยู่ในเขตกรุงโตเกียว ห่างจากย่านอากิฮาบาระประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร หรือเป็นระยะทางประมาณกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ในวันหยุดครั้งหนึ่ง ฮายาชิจึงได้นั่งรถไฟ เจ อาร์ มาที่สถานีอากิฮาบาระ จากนั้นก็ไปใช้บริการที่ร้านแคะหู ค่าใช้จ่ายพื้นฐานประกอบด้วย สองพันเจ็ดร้อย เยนต่อครึ่งชั่วโมง หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และ สี่พันแปดร้อย เยนต่อ หนึ่ง ชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โดยหากต้องการระบุตัวพนักงานจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก ห้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท และถ้าอยากต่อเวลาก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เยนต่อครึ่งชั่วโมง หรือประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท น่าสนใจตรงที่นี่เป็นร้านแคะหูทั่วไป ไม่มีบริการพิเศษนอกเหนือจากนี้ ระหว่างที่แคะหูให้ก็ห้ามลูกค้าแตะเนื้อต้องตัวพนักงานด้วยเด็ดขาด มิโฮะวัย สิบเก้า ปี ได้มีโอกาสต้อนรับฮายาชิ ซึ่งหลังจากเขาเลือกใช้บริการเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็รู้สึกติดอกติดใจในหน้าตาอันแสนน่ารักของเธอ ระหว่างที่มิโฮะแคะหูให้ก็รู้สึกสบายเป็นพิเศษ ผ่านไปอีกไม่กี่วัน ฮายาชิก็กลับมาที่ร้าน และยอมจ่ายพิเศษ ห้าร้อย เยน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เพื่อระบุพนักงานผู้ให้บริการเป็นมิโฮะ ฮายาชิเป็นชายโสด อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตามลำพัง นอกจากเวลาทำงานแล้ว เขาก็มักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง นับจากนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง เขาก็มักจะมาที่ร้านแคะหูอยู่เสมอ แม้ระยะเวลาในการเดินทางไปกลับจะนานกว่า สอง ชั่วโมงก็ตาม เขาก็ไม่เคยหวาดหวั่น การที่ฮายาชิยอมทำถึงขนาดนี้ก็เพราะต้องการมาใช้บริการของมิโฮะ ในตอนแรกเขาก็เลือกคอร์สแบบ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นก็ต่อเวลาเป็น สองถึงสาม ชั่วโมง จากเดิมที่เขาจะไปร้านแคะหูเฉพาะวันอาทิตย์ ก็ค่อยๆเพิ่มเป็นวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์ รวมสัปดาห์ละ สาม ครั้ง สำหรับคนทั่วไปแล้ว ดีที่สุดคือการไปแคะหู สอง สัปดาห์ หรือเดือนละครั้งเท่านั้น มากสุดก็ไม่ควรเกินสัปดาห์ละครั้ง เพราะผิวบริเวณหูของคนเราค่อนข้างบอบบางและไวต่อความรู้สึก ดังนั้นอาการบวมแดงหลังจากแคะหูจึงถือเป็นเรื่องปกติ ทว่าถ้าหากไปแคะหูทุกวันก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบขึ้นได้ ดังนั้นวัตถุประสงค์ที่ฮายาชิมาใช้บริการถี่ขนาดนี้ ย่อมไม่ใช่ต้องการแคะหูอย่างแน่นอน ทำให้ในช่วงหลังมิโฮะจึงไม่กล้าแคะหูให้เขาอีก พวกเขาจึงเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่เพื่อคุยกันดูดีวีดี เล่นเกม หรือกินขนม ครั้งที่นานที่สุดฮายาชิก็อยู่ในร้านนานถึง แปด ชั่วโมง และทุกครั้งที่มาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างน้อย หนึ่งหมื่น เยน หรือประมาณ สองพันหกร้อยแปดสิบ บาท ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันแปด เป็นวันเกิดอายุครบ ยี่สิบ ปีของมิโฮะ ซึ่งฮายาชิจดจำได้เป็นอย่างดี แต่เนื่องจากมันตรงกับวันอังคาร ซึ่งเป็นวันทำงานปกติ ดังนั้นเขาจึงได้ลาพักร้อนกับทางบริษัท แต่งเนื้อแต่งตัวเตรียมของขวัญวันเกิด เพื่อไปดักรอมอบให้กับมิโฮะ ระหว่างที่เธอเดินทางไปทำงาน เมื่อมิโฮะเห็นฮายาชิทำแบบนี้ ก็รู้สึกวางตัวไม่ถูก เธอไม่อยากติดต่อกับเขานอกเวลาและสถานที่ทำงาน โดยก่อนหน้ามิโฮะเคยต้องอยู่กับความหวาดหวั่น เพราะถูกลูกค้าคนอื่นสะกดรอยตามมาแล้วเหมือนกัน เธอจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับผู้จัดการร้าน โดยหวังว่าจะสามารถช่วยยับยั้งพฤติกรรมของเขาได้บ้าง หลังจากรู้จักกับฮายาชิได้ครึ่งปี ในที่สุดมิโฮะก็ย้ายจากอากิฮาบาระไปทำงานที่สาขาชินจูกุ เมื่อฮายาชิแวะมาที่ร้านแล้วไม่ได้เจอมิโฮะอีก ก็รู้สึกร้อนอกร้อนใจเป็นอย่างมาก หลังจากตามสืบดู เขาจึงรู้ว่าเธอย้ายไปที่ชินจูกุแล้ว ต่อมาฮายาชิก็ไม่โผล่ไปที่อากิฮาบาระอีกเลย แต่กลับตามมิโฮะไปที่ชินจูกุแทน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันแปด เป็นต้นมา ฮายาชิก็มาใช้บริการแคะหูของมิโฮะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง โดยตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันแปด จนถึง สี่ มกราคม ปี สองพันเก้า ฮายาชิก็มาที่ร้านแคะหูต่อเนื่องถึง เก้า วัน ทั้งหมดก็เพื่อจะได้พบกับมิโฮะ หน้าตาอันแสนน่ารักและบุคลิกอันอ่อนหวาน ทำให้เขาตกหลุมรักเธอหัวปักหัวปำ บางครั้งขณะทำงานก็ยังยิ้มออกมาแบบไม่รู้ตัว เมื่อเพื่อนร่วมงานเห็นเข้าก็คิดว่าเขาน่าจะต้องกำลังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น นี่เป็นความรู้สึกที่ฮายาชิไม่เคยมีมาก่อนตลอด สี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา หลังจากทั้งสองรู้จักกันมาได้ระยะเวลาหนึ่ง บทสนทนาก็ไม่ใช่คำสุภาพอันห่างเหิน แต่เป็นคำพูดคุยที่คุ้นเคยเหมือนเพื่อน ทั้งหมดนี้ทำให้ฮายาชิรู้สึกมีความหวังขึ้นมา ครั้งหนึ่ง ขณะที่อยู่ในร้าน เขาก็อดถามออกไปไม่ได้ว่า คิดว่าผมหน้าตาเป็นยังไง น่าเกลียด ธรรมดา หรือว่าหล่อ สำหรับมิโฮแล้ว ฮายาชิคือลูกค้าประจำ แต่เขาก็เป็นแค่ลูกค้าธรรมดาทั่วไป เธอจึงไม่อยากทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึก หลังจากคิดใคร่ครวญดูแล้ว มิโฮก็ตอบไปว่า ธรรมดาค่อนไปทางดี เมื่อความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนามาถึงระดับนี้ ฮายาชิก็ไม่พอใจที่จะได้พบมิโฮะแค่ในร้านแคะหูอีกต่อไป เขาจึงได้ขอเธอออกเดทณสถานที่อื่น แต่กลับโดนมิโฮะปฏิเสธ ด้วยเหตุผลว่าทางร้านมีกฎไม่ให้ทำแบบนี้ มีครั้งหนึ่งที่มิโฮะจงใจเอารูปคนในครอบครัวของตัวเองไปให้ฮายาชิดู เพื่อเน้นว่าเธอไม่ได้อยู่ตามลำพัง เป้าหมายที่ทำแบบนี้ก็เพราะต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ฮายาชิรู้สึกโมโหมากที่ไม่สามารถพบมิโฮะนอกร้านแคะหูได้ เขาจึงไปหาผู้จัดการเพื่อหารือเรื่องนี้ ก่อนจะถูกทางร้านว่ากล่าวตักเตือน แต่ฮายาชิกลับไม่ยอมฟังจนกลายเป็นเรื่องทะเลาะกันยกใหญ่ ฮายาชิเรียนจบทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ จากนั้นจึงเข้าทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบริษัทจัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง ในสายตาของเจ้านายเขาเป็นคนเงียบขรึมแต่จริงจังและตั้งใจทำงานมาโดยตลอด แตกต่างจากเพื่อนร่วมงานผู้ชายคนอื่น หลังเลิกงานฮายาชิจะไม่ไปดื่มต่อ แต่ไหนแต่ไรมาเขาก็ไม่เคยแตะต้องแอลกอฮอล์ แม้กระทั่งในงานเลี้ยงบริษัท เขาก็เป็นคนเดียวที่นั่งหลบมุม ดื่มชาอูหลงของตัวเองอยู่เงียบๆ ความจริงแล้วฮายาชิไม่ได้รังเกียจการดื่มแอลกอฮอล์ แต่เพราะปัจจัยด้านสุขภาพจึงดื่มไม่ได้ เมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปี เขาก็เริ่มป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองแบบพิเศษ ซึ่งทำให้มีอาการผื่นขึ้น มีไข้สูงโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดบวมบริเวณข้อกระดูก และเจ็บกล้ามเนื้อเป็นต้น หลังจากเข้ารับการรักษาเป็นระยะเวลาหนึ่ง กว่าจะสามารถควบคุมโรคไว้ได้ แต่ก็ยังมีอันตรายที่อาการอาจจะกำเริบอีก ดังนั้นฮายาชิจึงไม่เคยมีความคิดเรื่องการแต่งงาน เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีสมาชิกรวม สี่ คน นอกจากพ่อกับแม่แล้วก็ยังมีพี่ชายอีกหนึ่งคนด้วย เมื่ออายุได้ ยี่สิบแปด ปี ฮายาชิก็ออกจากบ้านมาอาศัยอยู่ที่เมืองชิบะตามลำพัง ด้วยสถานะโสดตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา พูดได้เลยว่าเขาไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องผู้หญิง และแทบไม่เคยออกเดทมาก่อน ในบัญชีธนาคารของฮายาชิมีเงินเก็บอยู่ประมาณ สิบ ล้านเยน หรือประมาณ สองล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เขามีรายได้ที่มั่นคง แต่เงินจำนวนนี้ส่วนใหญ่จะหมดไปกับร้านแคะหู จนต้องควักเงินเก็บออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ดังนั้นฮายาชิซึ่งเป็นลูกค้าประจำของร้านแคะหู จึงเกี่ยวข้องโดยตรงกับรายได้ของพนักงาน มิโฮะไม่อยากทำให้อีกฝ่ายเสียความรู้สึก จึงได้ตกลงรับปากอย่างขัดไม่ได้ว่าจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารด้วย ในวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันเก้า ก่อนมิโฮะจะอ้างว่าตัวเองไม่สบาย เพื่อขอยกเลิกนัดเดทดังกล่าวในภายหลัง ทว่าฮายาชิยังคงไม่ยอมหยุดหลังจากผู้จัดการร้านตักเตือนอยู่หลายครั้ง แต่เขาก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิม โดยแวะมาที่ร้านถี่เกินไป และไม่ปฏิบัติตามกฎแต่อย่างใด ในที่สุดจึงถูกร้านแคะหูแบน ห้ามไม่ให้เข้าร้านอีกเด็ดขาด เมื่อเป็นแบบนี้ ฮายาชิจึงโทรศัพท์และส่งข้อความไปขอโทษมิโฮะ แต่เธอกลับไม่สนใจเขา เมื่อจะไม่ได้พบหน้ามิโฮะอีก ฮายาชิจึงเริ่มร้อนอกร้อนใจ วันหนึ่งช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันเก้า ฮายาชิก็ไปแอบดักรอที่ด้านนอกร้านแคะหู ก่อนจะแอบสะกดรอยตามมิโฮะกลับบ้าน หญิงสาวที่ยังอ่อนต่อโลกไม่ได้มีการป้องกันตัวอะไร หลังจากเลิกงาน เธอก็ไม่รู้เลยว่ามีคนแอบตามอยู่ ด้วยเหตุนี้ฮายาชิจึงตามมาถึงบ้านของมิโฮะซึ่งตั้งอยู่ในย่านชิมบาชิ เขตมินาโตะของกรุงโตเกียว ไม่กี่วันต่อมาหลังเลิกงานฮายาชิก็ไปดักรออยู่ที่หน้าบ้านของมิโฮะ เมื่อเธอเห็นเขาก็ทั้งโกรธและกลัว แต่ตอนนี้ฮายาชิได้อ้อนวอนขอร้องให้มิโฮะอย่าเมินเขา แต่กลับถูกเธอปฏิเสธอีกครั้ง ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ฮายาชิก็มาดักรอที่หน้าบ้านของมิโฮะอีกเป็นครั้งที่สอง หลังจากพบหน้าเธอ เขาก็พูดขึ้นมาว่า ผมนอนไม่หลับเลยตลอดทั้งคืน ผมอยากไปที่ร้านอีกได้ไหม มิโฮะหวาดกลัวมาก จึงรีบวิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อใกล้ๆ ก่อนจะโทรแจ้งความทันที แม้ตำรวจจะเดินทางมาถึงอย่างรวดเร็ว และดำเนินการตรวจค้นพื้นที่ใกล้เคียง แต่ในตอนนั้นฮายาชิก็ได้หนีไปแล้ว เนื่องจากเขายังไม่ได้ลงมือทำอะไร มิโฮะเองก็ไม่อยากถือสาหาความ จึงไม่ได้ให้ตำรวจตั้งข้อหาอะไร ในวันที่หนึ่งสิงหาคม ฮายาชิก็มาดักรอมิโฮะหลังเลิกงาน ใกล้ๆบริเวณบ้านของเธออีกครั้ง แต่ตอนนี้แม่ของมิโฮะมาเห็นเข้าก่อน จึงได้รีบโทรไปแจ้งที่ร้านแคะหูทันที เพื่อบอกไม่ให้ลูกสาวกลับบ้านเป็นการชั่วคราว ทำให้เขาไม่เจอกับมิโฮะ ในระหว่างนี้มิโฮะก็ไม่รับสายและไม่ตอบข้อความใดๆของฮายาชิเลย แม้กระทั่งพบหน้าก็ยังไม่ได้ ทำให้ฮายาชิรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก จึงค่อยๆเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมา ผ่านไปอีกสองวัน ในวันจันทร์ที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันเก้า ฮายาชิวัย สี่สิบเอ็ด ปี ตื่นนอนแต่เช้า เขาคว้าเป้ใบหนึ่ง ซึ่งข้างในบรรจุอุปกรณ์ที่เตรียมเอาไว้ล่วงหน้า ก่อนจะเดินทางออกจากบ้าน ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที เขาก็มาถึงบ้านของมิโฮะ ซึ่งตั้งอยู่ในย่านชิมบาชิ เขตมินาโตะ กรุงโตเกียว บังเอิญที่วันนี้ประตูบ้านของมิโฮะไม่ได้ล็อกไว้ ด้วยเหตุนี้ฮายาชิจึงเข้ามาในบ้านของเธอได้อย่างง่ายดาย ในวันนี้คุณยายวัย เจ็ดสิบแปด ปีของมิโฮะกำลังอยู่ในบ้าน เมื่อเห็นคนแปลกหน้าบุกเข้ามา เธอก็กรีดร้องด้วยความตกใจ สิ้นเสียงดังกล่าว ฮายาชิที่เห็นดังนั้นก็รีบควักอุปกรณ์ที่เตรียมมาในเป้ออกมา จนคุณยายล้มลงไปกองอยู่กับพื้น ต่อมาฮายาชิก็ตรงไปที่ห้องนอนของมิโฮะซึ่งอยู่ชั้นสอง ตอนนั้นเธอเพิ่งจะตกใจตื่น หลังจากได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณยาย ก่อนจะสลึมสลือหาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป เมื่อฮายาชิได้บุกเข้ามา หลังจากแม่และน้องชายของมิโฮะซึ่งอยู่ในบ้าน เห็นคนทั้งสองกองอยู่กับพื้น จึงรีบวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ ด้านฮายาชิก็ไม่ได้หลบหนีในทันที เขาทรุดตัวลงกับพื้นด้วยสายตาเหม่อลอย มองทุกอย่างที่อยู่เบื้องหน้าอย่างเงียบขรึม คิดไม่ถึงเลยว่าเหตุการณ์ทุกอย่างจะบานปลายมาถึงขั้นนี้ได้ ผ่านไปครู่หนึ่ง ฮายาชิก็ลุกขึ้นยืน เดินเข้าไปล้างมือในห้องน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะเดินออกจากตัวบ้าน ในตอนนี้ตำรวจก็มาดักรออยู่แล้ว ฮายาชิจึงถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ มาเซซุซุกิ คุณยายวัย เจ็ดสิบแปด ปี เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนมาโฮะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกรถพยาบาลนำส่งห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วน หลังจากความพยายามยื้อชีวิต มิโฮะก็รอดมาได้ เป็นเวลาอีกหนึ่งเดือนกว่า แต่ในที่สุดเธอก็จากโลกนี้ไป ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ ศาลแขวงโตเกียวได้พิจารณาคดีดังกล่าว ฮายาชิถูกฟ้องข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา อัยการขอให้ใช้มาตรฐานนากายามะเพื่อลงโทษประหารชีวิตฮายาชิ โดยมาตรฐานนากายามะมาจากคดีโนริโอะนากายามะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งต่อมาผลการตัดสินคดีนี้ได้กลายเป็นเกณฑ์การตัดสินลงโทษประหารชีวิต ฮายาชิยอมรับสารภาพผิดและขอขมาต่อครอบครัวผู้เคราะห์ร้าย หลังจากการพิจารณาคดีนานสองสัปดาห์ ในที่สุดก็ได้ผลสรุป ผู้พิพากษาวากาโซโนะอัตสึโอะตัดสินว่าแรงจูงใจของจำเลยคือความเห็นแก่ตัว ศาลสะเทือนใจแทนครอบครัวผู้เสียหาย แต่จำเลยลงมือก่อเหตุหลังจากได้รับความทุกข์ทรมานทางจิตใจ และตอนนี้เขาก็รู้สึกสำนึกและเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป จึงไม่ต้องถึงขั้นลงโทษประหารชีวิต หลังจากนั้นจึงได้ประกาศคำตัดสิน จำเลยฮายาชิโคจิมีความผิดจริง ต้องรับโทษจำคุกตลอดชีวิต จากนั้นฮายาชิก็น้อมรับคำตัดสิน พร้อมทั้งไม่ขอยื่นอุทธรณ์อีก เดือนถัดมา สำนักงานอัยการเขตโตเกียวเองก็ประกาศขอไม่อุทธรณ์เช่นกัน คดีดังกล่าวจึงดำเนินมาถึงจุดนี้ เดิมทีฮายาชิมีหน้าที่การงานที่ไม่เลว มีสิทธิ์ที่จะตามหาความรักดีๆ แต่เขากลับปิดกั้นเส้นทางของตัวเอง ใช้วิธีผิดๆ จัดการกับปัญหาความรู้สึกที่มี จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด เขาจึงต้องชดใช้อย่างสาสม เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสมาชิกของเรายังเปิดรับอยู่ สามารถคลิกปุ่มเข้าร่วมด้านล่าง เพื่อปลดล็อก รับชมคลิปอื่นๆสำหรับสมาชิกได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ